สบายดีสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเอื้อ Channel นะครับ วันนี้ก็มาพบมาพอกับบ่าวน้ำเนาะ หลังจากที่บ่าวน้ำห่างหายไปสองมื้อเนาะบ่าวน้ำบ่ได้ถ่ายคลิป บ่าวน้ำบ่ดัน จักบ่หยัง <laughs> บ่ได้ถ่ายบ่าวเอื้อเพิ่นก็ถามหาเนาะ เป็นหยังคือบ่ถ่ายคลิปลงแน่เพิ่นน่ะโอ้ บ่จักสิถ่ายอีหยังเนาะบ่าวน้ำก็ได้ นอกจากอันบ่าวน้ำก็ไป คั่วหอยแล้วก็ อยู่แต่ในบ้านเนาะบ่ได้เฮ็ดอีหยังจักสิถ่ายกับไผ น้องละมันก็บ่อยู่ พ่อกับแม่ก็บ่ค่อยได้อยู่เรือนเนาะเพิ่นก็มีแต่ไปเวียก ไปงานดองไปงานบุญไปงานคนตายนี่บ่าวน้ำก็ เลยอยู่ซื่อๆนะก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายอีหยังเลยเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็ บ่าวน้ำได้ลงมาเกลือเป็ดเกลือไก่เนาะสิไปหาหดผักหด หญ้าเลยสิเก็บผักขึ้นไปกินเลยเนาะ แต่ว่าเป็ดไก่บ่าวน้ำก็เกลือแล้วแล้วดอกบ่ทันอันนั้น มันล่มก็ละตั้งกล้องก็จักสิได้หรือบ่ได้เนาะ แต่ว่าอัน แดดก็เริ่มสิตกแล้วสี่โมงกว่าๆแล้ว เดี๋ยวกับบ่าวน้ำก็สิไปเก็บผักแล้วก็หดผักก่อนเนาะไปติดตามชมนำกันเลย พูด เบิ่งฝูงนก ปากห่างเนาะนก ขี้ซบใหญ่ๆนั่นนะ เพิ่นก็มาแต่อันพูนทางพังพูน หลายหลายนกอะไรนะ เพิ่นก็เพิ่นมาหากินปลากินกุ้งกินหอยแถวๆเฮือนาเนาะที่มัน ที่น้ำมันแห้งลงไปหั่นนะ มักหุงของปลาก็เริ่มดก สิเป็นกกหมากเผ็ดเนาะ หมากเผ็ดกับเผ็ดของปลา เผ็ดของบ่าวน้ำก็บ่ค่อยงามปานใดดอก ผักเราน่ะงามแล้ว ต้นใหญ่แล้วผักเรา นี่จะเป็นแคมบึงแคมหนองแล้วเนาะ ผักของบ่าวน้ำก็อยู่ทางนี้ กำลังเป็นตากิน ผักที่อันบ่าวน้ำปลูกไว้รอบนั้นล่ะ มาเก็บผักทุกคน บ่าวน้ำสิมาเก็บผัก มีผักกาดผักหอมเนาะ เก็บมาไว้กินกับ แจ่วกับลาบแกงใส่ปลา ตะเว็นบ่ได้แย่ตาคัก ผักนานเดียวหว่านอยู่ซุแนวมีทั้งผักกาดผักเสี้ยว หอม หอมบั่วแล้วก็กระเทียม บัดใหญ่แล้วกินนำก็บ่ทันแล้วผักนี่ ผักกาดฮีนหรือว่าผักกาดซอยเนาะ ผักกาดเนี่ยหืนแฮงแฮงผักกาดนี่ ข้อยก็บ่ค่อยมักมีแต่พ่อกับแม่ดอกเพิ่นมักกิน มันแซ่บเลาอะ มันหืนแฮงโพด หลายคนเพิ่นก็ถามมาเนาะว่า บ่าวน้ำไม่ลงไปหาบ่าวเอื้อหรอ บ่าวน้ำก็อยากลงอยู่เด้อแต่ว่าบ่าวน้ำก็ยังยากเวียกของบ่าวน้ำอยู่เนาะ ก็เลยบ่ได้ลง รออีกบ่โดนเดี๋ยวบ่าวน้ำก็สิได้ลงแล้ว ก็ สิเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก่อนเนาะ เวียกเฮาทางนี้ก็หลายอยู่บ่แม่นว่าเฮาสิบ่มีเวียกเนาะแต่ละมื้อแต่ละเว็นเฮาก็เวียกเฮาก็หลายหลายเนาะ บ่ว่าสิอั่น คันได้ลงนาแล้วมีแต่เวียก ฮอดยามเวียกล่ะ แต่ก็บ่าวน้ำก็บ่ค่อยได้ถ่ายเนาะ ว่าพื้นเฮ็ดเวียกมันก็มีละเวียก ว่าบ่อยากลงบ่ก็อยากลงคือกัน แต่ก็ เฮ็ดเวียกให้แล้วก่อนจั่งได้ลง คันเวียกบ่แล้วเราก็บ่ได้ลงคือเก่าแหล้วเนาะลงไปก็ ก็เดี๋ยวสิได้กลับขึ้นมาอีกก็ บ่อยากหลบไปหลบมานะ ก็เลยสิว่าเออ แล้วบัดเดียวจั่งสิลงบัดเดียวโลดมันจั่งบ่ได้กลับไปกลับมา ก็ท้อรอแต่ว่าอั่น คันข้าวเพิ่นบ่ค่อยออกบ่เราก็จั่งขึ้นมาแซมมาดำเนาะช่วงนั้นแหละ แต่ว่าช่วงนี้ก็ อยู่บ้านนี่แหละบ่ทันได้ไปไสดอก เป็ดไก่ของบ่าวน้ำก็ทยอยเอาออกเอาออกเบิดแล้วเนาะใกล้สิเบิดแล้ว ไก่พันธุ์ไข่ก็ อ้ายเพิ่นสิซื้อไปเลี้ยงต่อเนาะ บ่าวน้ำก็บ่ได้ขายแพงดอก ตัวละสองร้อย ไก่พันธุ์ไข่ ก็สิยังแต่เป็ดเป็ดก็บ่าวน้ำก็สิเอาขึ้นไปให้แม่ เกืออยู่แต่บ้านพู้นแหละเพราะว่าเพิ่นก็บ่ค่อยได้ลงมานาเนาะ คันสิเที่ยวไปเที่ยวมาเพิ่นก็ สุขภาพเพิ่นก็บ่ค่อยดีแหน่แม่ก็ได้ บ่าวน้ำก็เลยสิขายออกให้มันเบิดมันยากเพิ่นเนาะ เป็ดไก่ก็ยังบ่ได้หลายเพราะว่าบ่าวน้ำจะขายออกคู่มื้อคู่มื้อ มันก็เลยใกล้สิเบิดแล้ว ค่อยสิลงไปเลี้ยงอยู่บ้านบ่าวเอื้อต่อ ให้เพิ่นหาไก่ไว้ท่าอยู่ เพิ่นว่าอั่น คันเจ้าลงมาข้อยสิซื้อไว้ให้เจ้าเลี้ยงดอกเพิ่นไป ข้อยสิท่าเบิ่งบัดข้อยลงเพิ่นสิเหลือให้ข้อยเลี้ยงบ่ ย้านแต่ลงไปแล้วก็บ่ บ่ซื้อให้ข้อยเพิ่นเจ้าระวังโลดแหละ ลงมาโลดเพิ่นว่าได้ สวนข้อยก็สิขยายออกให้เจ้าปลูกเพิ่นว่าถ้าเจ้าอยากปลูกหยังเจ้าก็ปลูกโลดเพิ่นว่าได้ ข้อยสิท่าเบิ่ง มื้อนี้เพิ่นก็ ไปเที่ยวไปทำบุญ เพิ่นก็ไปกับครอบครัวเพิ่นเนาะไปกับเอื้อยกับอ้าย มื้อนี้อากาศร้อนลมหนาวหนาวมื้อนี้นะ ลมตั้งแต่ตอนเที่ยงพุ่นยังบ่ได้เซาเท่าปานนี้ เฮ็ดนาก็ถ้าหนาวหลายก็ข้าวเพิ่นก็บ่อยากขึ้น หญ้าก็เริ่มขึ้นหลายแล้ว บ่ได้ค่อยลงมาเบิ่ง มีแต่ลงมาหา เกือเป็ดเกือไก่แล้วก็ขึ้น บ่าวน้ำก็ หอยที่บ่าวน้ำสิขั่วก็ได้กระสอบหนึ่งแล้วเนาะที่เพิ่นว่าสิลงไปขายอยู่บ้านบ่าวเอื้อก็ได้กระสอบหนึ่งแล้ว ปลาแห้งก็เว้าสิส่งไปลงไปให้เพิ่นขายก่อนเนาะก็พังเบิ่ง จักสองสามมื้อจั่งสิส่งลงให้เพิ่นไปขายก่อน ตะเว็นผู้ดีแย่ตา ผู้ดีอ่อนๆตะเว็นก็บ่ บ่ฮ้อนเนาะ ส่วนฝั่งนี้ก็สิเป็นผักกระเทียมไปปู้นทางพู้น ผักกระเทียมก็เริ่มงามแล้ว บ่ได้อั่นเอาฝุ่นมาปกอีกแล้วก็สิใส่ ใส่แต่ฝุ่นเนาะ ปุ๋ยเราใส่แต่รองพื้นแล้วก็พอแล้ว เพราะว่าเพิ่นงามแล้วเราก็บ่ใส่หลาย เราก็สิใส่แต่ฝุ่นอย่างเดียว โอเคทุกคน บ่าวน้ำขออนุญาตเก็บผักก่อนเนาะ เก็บบ่ทันได้หลายเลยหน่อยหนึ่ง เก็บผักแล้วบ่าวน้ำก็สิได้รดผักก็ขึ้นแล้วเนาะ เพราะมันค่ำแล้ว โอเคเดี๋ยวบ่าวน้ำเก็บผักแล้วบ่าวน้ำก็สิรดผักก่อนเนาะ โอเคจ้ะทุกคน ผักบ่าวน้ำกะหดแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็สิเป็นทางหลัง หดแล้ว แล้วเฮาก็สิได้เมือแล้วเนาะบัดนี้ ตะเว็นก็เริ่มใกล้สิตกแล้ว ฟู สะท้อนแสง ผักเขาก็บ่ค่อยงามดอก แต่ว่าผักนี่ก็ยังบ่ได้ฮอดเดือน ประมาณสามทิตย์เนาะ สองทิตย์ สามทิตย์นี้นะ ยังบ่ ประมาณสามทิตย์นี่แหละ ยังบ่ทันฮอดเดือน เพิ่นก็งามแฮงอยู่เนาะ สิประมาณนี้ แต่ว่าปุ๋ยบ่าวน้ำยังบ่ได้ใส่ดอก ใส่บ่าวน้ำใส่แต่ฮองพื้นเนาะ โอเคจ้ะทุกคน คลิปนี้กะบ่าวน้ำสิได้ขอเก็บภาพบรรยากาศตอนมาหดผักเก็บผักเนาะ เกือเป็ดเกือไก่อยู่นาก็ไว้ส่ำนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ช่องบ่าวเอื้อแชนแนลด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สบายดี สวัสดีครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย